จักรยานพับได้นะครับ
อี พี พับ
อย่างแรกนะครับ พับตรงนี้ก่อน มันจะมีอย่างนี้ครับพับ
สำหรับใครที่พับไม่เป็น
พับไม่เป็นนะ
ดูดีๆนะ
พับพับอย่างนี้อึ๊บ แล้วยกขึ้น ยกขึ้นนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวครับ เดี๋ยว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 
ให้ช่วยไหมครับ
ไม่เป็นไรครับอันนี้มัน เดี๋ยวนะครับ
ต้องยกขึ้นไม่ใช่หรอครับ
โอเคได้แล้วครับผมถ่ายตรงนี้ครับตะกล้องตะกล้องจะมันไม่มีรูนะครับปกติมันจะมีรูอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับไม่เห็นไม่เป็นไรครับทุกคนเราตัดตรงนี้ปุ๊บแล้วยกครับ
เอาไม่เปิดแฟลชอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ
มันมองไม่เห็นอ่ะ
ปึ๊บ
นี่ครับเริ่มพับแล้วครับ
นี่ครับ
นี่ก็พับแล้วครับคุณเนี่ยสามารถพับ
เอาขาตั้งขึ้นก่อนครับ
พับแล้วทำความสะอาดได้ง่ายๆนะครับ ถ้าใครไม่มีขาตั้งก็ไม่ต้องพับก็ได้นะครับ
ครับ
นี่ครับดูวิธีการพับ
เรานอนลงนะครับ
ต่อไปก็พับตรงนี้นะครับ ส่วนแฮนด์นะครับ
แต่ นี่ครับเราออกมาอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ นี่ครับ
ต้องเข้าไปอยู่ตรงเบาะใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าเบาะอยู่ทางไหนแล้วก็ไปอยู่ข้างข้างหลังเบาะนะครับ
แล้วงัดเก็บ อันนี้งัดขึ้นครับเอ้ยเดี๋ยวครับเออ งัดขึ้นนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมา
แล้วก็ไปอยู่ข้างๆเบาะใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนะครับ หาไม่เจอเดี๋ยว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  เดี๋ยววะไปไหนวะเนี่ย
ต้องต้องดันลงก่อนไม่ใช่เหรอ เนี่ยอันนี้ต้องดันลง
ไหนหาไม่เจอว่ะ
หาอะไรไม่เจอ
ไอไอไอปุ่มปุ่มอ่ะ เออ
แล้วก็ผลักออกไปเลย ถ้าอยู่ข้างๆเบาะอย่างนี้ก็ผลักออกมาเลยครับ ใช่ไหมครับ
อ๋อได้แล้วเจอแล้วครับเรามันกล้องมานี่มันจะกล้องมา ปกติอย่างนี้นะครับแล้วดู แล้วดูดีนะมันจะยุบขึ้นไปครับปุ๊บ
เห็นแล้วครับ
ยุบยุบขึ้นไปนะครับ
มันจะยุบยุบ
แล้วเราก็
มันก็แล้วก็จะดึงออกได้ครับ อย่างง่ายดายครับ
ยังไงได้มา
เรามาดูภาพ เรามาดูกันเลยนะครับ
ครับผมนี่ครับ
ซูมดูเลยครับ สามร้อยหกสิบองศานะครับ นี่ครับมันมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะมี
นี่คือฐานรองครับฐานรองฐานรองรับครับผม
ฐาน ฐานรองฐานรองรับครับ
แพ้ยัง
จักรยานทั่วไปคงจะไม่มีนะครับ
อ่าถ้าพับไม่ได้นะครับมันต้องมี
ส่วนใครที่ไม่พับไม่เป็นหรือว่าอะไรไม่เป็นนะครับ ก็สามารถไปดูช่องนี้ได้นะครับ
โอเค
นี่มัน อี พี พับ
แล้ว การพับขึ้นครับพับยังไง
พับขึ้นพับยังไง
เอาสองนี้ถ้าอยากคนมือใหม่ครับเอานี้ขึ้นครับ อันนี้ขึ้นก่อน
อันนี้ขึ้นก่อนนะครับแฮนด์ส่วนแฮนด์นะครับ
ปึ๊บ ส่วนแฮนด์นะครับปึ๊บ ไข
เอ้ย
เสร็จปั๊บ
ล็อกไม่ใช่เหรอ
ล็อกครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไข
โทษทีครับ ล็อกปุ๊บ ถ่ายใกล้หน่อยดิเออ นี่ครับยกขึ้นมาอย่างนี้ครับ
แล้วก็ยกขึ้นมาอย่างนั้นนะครับ
ปึ๊บ
แล้วก็ให้มันประกอบกันเลยครับ
อย่างนี้ครับ ปึ๊บเลื่อนมาตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ
แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
แค่นี้นะครับผม
ตรงนี้ก็ต้องล็อกนะครับ แบบนี้ถ้าเขาให้แบบนี้ก็ต้องล็อกแบบนั้นนะครับ
แล้ว ครับผม
นี่ก็ล็อกแบบเดิมนะครับ
ครับผม
สำหรับ อี พี นี้ก็
ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ไอคนข้างหลังเกี่ยวได้ด้วยไหม